Mission Thunder Run มากันต่อกับ EP ที่แล้วนะ EP ที่แล้วเราไปปารีสไปหยุดยั้งไอการยิงนิวเคลียร์แต่ไม่ทัน เหมือนว่าจะไม่ทันนะ เพราะว่าตอนจบมันมีฉากที่แบบตัวเอกโดนระเบิดแล้วก็เพื่อนในหน่วยของเราก็โดนไม้เสียบหน้าอกนะ อันนี้เรามาลุยกันต่อใน Mission Thunder Run น่าจะเป็นเกี่ยวกับรถถัง
10 hours ago,
10 ชั่วโมง
80,000
ต่อมามีคนตาย
Ground zero
8,000 กว่าคน Ground Zero
Europe. How's it feel?
You think I wanted this? You OGA guys are even more fucked up than I'd heard you were. I'm trying to stop this from happening in New York.
ไม่ตามล่ามันเล่า
Who do you think
ก็บอกอยู่ว่ามันจะถล่มนิวยอร์ก
PLR and Solomon.
PLR
Blast yield matches Russian showcase nuke specs.
and Solomon
We put Dima in country
ผม ไม่แปลได้ไหมอ่ะ
time. Do you know how that
แปลไม่เก่ง อ่านไม่ออก
Dima was trying to stop
เอาเป็นว่า
the Paris
เดี๋ยวใส่ซับให้แล้ว กัน
one of the missing ones.
Bullshit. Then what? Didn't you still let it happen? Sergeant,
โมโหอ่ะ
go back in time to the bank. You said the Paris nuke links to the bank.
Can't be, Dima. Can't be.
I am waiting.
ผมรอคุณ
Distress call. Anvil 3, part of Charlie Company First Tanks. They came to get us.
แปลไม่ออกว่ะ
Charlie came to get us.
แต่พอจับใจความได้อยู่ กัปตันมิลเลอร์เหรอ ตอนนี้เราจะกลายเป็นกัปตันมิลเลอร์ อาจจะได้เป็น โอ้เพราะว่าคนที่พูดเมื่อกี้ก็คือ ไอ้จ่าแบ็กเบิร์นนะ เฮ้ย ตัวอะไรวะนะ มิลเลอร์ มิลเลอร์ วางไดโนเสาร์ลง มันไม่ใช่เวลาเล่นนะ stop หยุดเล่นเดี๋ยวนี้ ชิบหายแล้ว ผู้พันโมโห <laughs> มาถึงก็เล่นเลยว่ะ ตัวเอกเราเล่นไดโนเสาร์นะ น่าจะคิดถึงลูก โอ้ย อันนี้เกมเมื่อ10 ปีที่แล้วนะเพื่อนๆ ดูกราฟิกดิ ผมยังชอบอ่ะ โอ้โห ตอนที่มันออกมาครั้งแรกนี่ผมจำได้เลยว่าผมแบบ โอ้ติดงอมแงม แล้วก็เป็นเกมสงครามที่ผมว่าดีที่สุดและภาคเนี้ย ดีกว่าภาค4ซะอีก แต่ก็ยังสู้ภาค2ไม่ได้นะ แต่ถ้าภาค2เอามารีเมคแล้วก็กลายเป็น engine แบบปัจจุบันนี้ผมว่า โอ้โห perfect เกมสงครามที่แบบดี มันคนละแนวกับ Call of Duty นะ Call of Duty มันจะเป็นแบบออกไปหลุดและหลุดโลกและ <laughs> เราน่าจะกว่าจะได้เล่นกับตันไพอีกทีก็น่าจะยาวอ่ะเพราะว่าล่าสุดก็มี Black Ops 6 หรือ 7 วะ 7 ใช่อีกนู่นน่ะ 2-3 ปีอ่ะกว่าจะมี Modern Warfare 4 ออกมา เราต้องไปตามล่ามาคารอฟอุ้ยอะไรวะเนี่ย อู้รถถัง Engine มันดีนะเพื่อนๆกราฟิกอะไรโคตรดีอันนี้ผมเล่นบนโน้ตบุ๊กนะแต่จะบอกให้ว่าแสงอะไรพวกนี้มันเยอะโพดดูดิแสบตาเกิน อุ้ยอันนี้ควบคุมเอง คิดว่าให้ขับ เอ้ยได้ขับรถถัง เปลี่ยนมุมมองได้ไหมอะ ไม่ได้ เอ้ยโคตรเท่อะ คิดว่ามันจะขับให้เว้ยลืมละ โอ้ ไหนลองเลี้ยวซิกแซกดิ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวชนเพื่อน ให้เราไปไหนเนี่ย ไหนหมุนได้ไหม เฮ้ย เอียงอู้หลบก่อนหลบก่อน มันยิงมันยิง ระวังด้วยเพื่อนเดี๋ยวชนดาก โอ้โห โดนไหม อุ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงต้องหลบก่อน ไม่โดนครับเฉียว ประมาณนี้ อุ้ยไม่เอา เกือบโดนนะเฮ้ยเพื่อน อุ้ยแตกครับหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นสวยหนึ่งอีกหนึ่งรีโหลดเร็ว บุ้ม2 3แล้ว เร็วๆกำลังจังหวะกำลังมาควบคุมกำลังได้ ไม่โดน ขึ้น warning ว่ะเหมือนมีคนล็อกเป้าเหรอ หายแล้วมันบอกมิลเลอร์ระวัง ไอตัวนี้นี่ แตก หมดยัง หมดแล้วนะ โอ้โห ตื่นเต้นเลยเมื่อกี้ แล้วควบคุมเองซะด้วยถ้าบอทเอ้ย ใครยิงอ่ะ ทิศไหนทิศไหน ไอ้ เจอแล้ว ไม่โดนครับอีกนิดเดียว เล็งเพื่อหน่อยเพราะมันวิ่งรถมันไม่ได้อยู่เฉย นี่มาเลยจ้าจะ เล็งเพื่อนหน่อย แตกสวยเพื่อน 2 T72 นายเวิร์กทำงานยอดเยี่ยม เรากำจัดยานเกราะพวกมันออกแล้ว โอ้ต้องใช้คลื่นความร้อนนะครับเพราะว่ากลางวันนี่มองไม่เห็นเลยนะมันเนียนไปกับพวกทะเลทราย ดูดิเรามาเป็นกองทัพเลยเว้ยไอ้ชนดักอย่ามาชนนะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มันมีปืนโครกเหรอ จ่าโคก ไม่ใช่ตอนนี้บ้านเราก็มี สถานการณ์ที่แบบตึงเครียดอยู่นะ อย่าให้มันเป็นแบบในเกมเลยเราให้มันเป็นแค่ในเกมก็พอครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารด้วยนะครับผมก็ ผ่านการเกณฑ์ทหารมาผมเข้าใจว่ามันลำบาก นี่เราเป็นโดรนนะ เราเจอแล้วอยู่กันเต็มเลยครับ นี่ เจอแล้ว อันนั้นของเรา อันนี้น่าจะฐานพวกมัน เจอแล้วมิลเลอร์ มา โอ้ย ดูดิลูกออสวิ่งอยู่นี่ปืนน่าจะเป็นนี่ปูพรมครับเพื่อนเราบินมาแล้วครับ หย่อนไข่ นี่ ดูภาพดิ ปรับภาพได้ไหมปรับไม่ได้นะเพื่อนๆบินมาสองลำ ปล่อย ปูพรมแบบ ดูดิลูกออสวิ่งกลับ ตัวน้อยๆนะเห็นไหม
Reattack. Break. Anvil Actual might have to pick up the ball on this and adjust to attack the BDM position.
เราต้องทำลายปืนมันมีปืน ใหญ่อะ เราต้องไปทำลายปืนใหญ่นี่ลูกกระสุน น่าจะเป็นลูกกระสุนแบบระเบิดนะยิงไปแล้วมันจะแตกกลาง อากาศ เลฟชิปสปีดโบ๊ทหูเร่งเครื่องเร่งเครื่อง มาครับ เราต้องเร่งไปตรงนู้น ตอนนี้ผมเร่งเต็มที่เลย ดูดิอุ้ยแรงนะเนี่ยรถถังวิ่งบนทางแบบนี้นี่ วิ่งแบบนี้ได้นี่ ถือว่าแรงนะเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นรถยนต์ปกติหรือรถธรรมดาที่จูนเครื่องมาก็ไม่สามารถวิ่งอย่างนี้ได้มันวิ่งยากนะมันลื่นนะ มาถึงแล้ว เรายิงไหนอ่ะ บรรจุแล้วนะ อันนี้ไงลูกออสแล้วเราไปไหนต่อ เอ้ย นี่ ตายซะ นี่ 7.62 นะเป็น หมาแตกดิ จะเอาปะล่ะ มาดิ บุ้ม ยิงกาดเข้าไปครับ เปลี่ยนก่อนให้เพื่อนเปลี่ยน เสือกอะไร หานี่ นี่ครับคน คนก็กระเด็นดิ เฮ้ยลืมเปลี่ยนกระสุน เดี๋ยวใครยิง นี่ไงเจอแล้วตัวต้นตอเนี่ยยิง RPG อยู่เนี่ย แตก เรียบร้อยแล้วเคลียร์แล้ว มา อะไรเฮ้ยเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก เร่งเครื่องนะครับตอนนี้บุกเข้าฐานแล้ว นี่ครับเรา ขี่วนนะ นี่มาดิ สวย สวยครับนี่ปืนใหญ่ถล่มแล้ว อะไร ไอ้มนุษย์ตัวจ้อย วิ่ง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  วิ่ง วิ่งอะไรเหยียบทำไปอันนี้เพื่อนเรา มาเร่งเต็มเครื่องครับ โหอย่างมันนะ โอ้โห ปืน ใช่ไหมไม่ใช่ คิดว่าจะอันนี้แล้วเกือบสอยแล้วเพื่อน อาจจะไม่ได้แปลนะอาจจะเล่นเอามัน กำลัง เฮียแบบ วันแบบจำได้เลยตอนเด็กๆแบบความรู้สึกนั้นกลับมาแล้วอะ อะไร โดนไหมนิดเดียว ตาม โอ้โหเต็มเลย หนึ่งไป ไม่ได้ตั้งตัวละสิเพื่อน ป๋า โอ้ยยังมัน ไม่สนนะคนน่ะ เราเก็บกระสุนไว้จัดการ ยานเกาะของฝั่งตรงข้ามดีกว่า อย่างมันน่ะ อุ้ย มันยิงมาเขายิงสวนไปดิ ไป นี่เป็นไงล่ะเพื่อน อย่ามายุ่งกับพี่รถพี่มัน Thunder Run นะ สายฟ้าฟาด อุ้ยยังมันน่ะ เนี่ยเพื่อนดูเกมสมัยนี้มันทำแบบนี้ได้ก็ มันก็ทำได้นะเว้ยแต่มันไม่ทำอ่ะให้มันเหมือนแต่ก่อนอ่ะคุณภาพอ่ะ EA ไม่ทำอ่ะ นี่ โอ้โห สุดๆ มาเปลี่ยนเป็น 7.62 นะลูกนี้ถ้ายิงคนนี่ก็คือ ตัวขาดครึ่งแล้วนะเนี่ยความแรงของมัน โอ้โห ยิงเหรอยิงเลยนะ ยิง ยิง นี่นะคน นี่ล่วง อะไรอุ้ยเฮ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 ้ย นี่ ไหนไหนไหน โอ้โหเต็มเลย ระเบิด หนึ่ง รีโหลดสวย อีกละคันนึง ไอ้นี่อะไรเนี่ย รำคาญ สวย อุ้ยนี่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ว นี่มา อะไร โอ้ยังเดือดครับเรามา บุกแบบ มันกำลังส่งเสบียงไงแล้วเรามาตัดตอนก่อนโอ้โหดู แล้วคือแบบจู่โจมแบบ ขี่แบบ สุดๆ ไม่เคยมีประสบการณ์ได้รับความตื่นเต้นและความสนุกเท่านี้มาก่อนเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบบ ทำให้ผมนึกถึงวัยเด็กได้เลย วันนั้นที่แบบนั่งอยู่หน้าคอมแบบกลับมาจากโรงเรียนบ่ายสาม พ่อก็แบบเอ้ยทำกันบ้านดิ อันนี้ให้ทำอะไรให้ follow ให้ตามไป โอเค มันโคตรมัน ภารกิจนี้คือแบบ เป็น iconic ของ Battlefield 3 อะไรอะเมือง โอ้โห อันนี้เราน่าจะอยู่อัฟกานิสถานปะ ไม่แน่ก็รัสเซียนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สุสานรถเหรอ สงครามมันก็ไม่มีอะไรดีเลยนะครับทุกคน มีแต่การสูญเสียดูดิ มีแต่ความแบบวายวอด ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย โอ้ยแรงว่ะ <laughs> อยากเอามาขับอ่ะ แต่เห็นรถถังรัสเซียในคลิปผมเคยเห็นใน YouTube นะ มันขี่แบบโยกเด้งดึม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 เลย หัวข้างในโขกหมดแล้วต้องมีหมวกกันน็อกใส่ ข้างหน้ามีอะไร ไม่มีอะไรนะ อะไรน่ะ เอ้ย ห้ามออกด้วย โทษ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  I'm sorry จัดให้เพื่อน มันห้ามให้เรายิงด้วยนะ ให้เรามูฟไป ให้เราไปกันเพื่อน น่าจะเอารถไปจอดข้างหน้าแหละ อุ้ยออกมาแล้วเว้ย โอ้โห กัปตันมิลเลอร์ วิ่ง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  มานี่มานี่ มอบมอบมอบว่าไง โอเค อุ้ยเชี่ยผ่านหัวไปเลย fuck พระเอกถึงกับร้อง fuck อะ ให้เราไปไหนเนี่ย ขอให้มาเคลียร์พวกคน โอเค มนุษย์ อันนี้เราไม่ได้อยู่ในยานเกาะแล้ว เราไม่มีอะไรหุ้มหนังแล้ว สวย เอ้ยยังไม่ตาย ซ้ำ ใจเย็นพี่ อุ้ยรีโหลด ยิงโดนไหมเนี่ย เฮ้ย มาเลยเพื่อนมา เคลียร์ทางให้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยหลบ โอ้ไม่ฟันให้แล้ว กดฟันเมื่อกี้ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว ล้ม วิ่งมาจากไหนวะ ซ้ายขวาหน้าหลังดูให้ดี อุ้ยอยู่นี่ไอ้ห่าเอ้ยมาจากไหนวะ หมอบก่อนหมอบก่อน ไปขึ้นรถถัง ไอ้เราก็เลยลุยมาซะเป็นคนเหล็กเลย เฮ้ยทหารเสียชีวิต กดระเบิดซะมิลเลอร์ โอเค ถอยกลับถอยกลับ โอ้โห นี่มันสงครามยุคใหม่จริงๆ อย่ายิงผมนะแหลกนะ โอเค ว่าไง ได้เลยกดระเบิด โอ้โหบึ้มแล้วครับ ไปไหนต่อ เฮ้ย เพื่อนขอหลบหน่อย ทำได้ยอดเยี่ยมมากเฮ้ย คือรถถังคือรถถัง นี่50แคล มาดิแลมโบ้ยิงนิดมาดิ มากระสุนเยอะเว้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เข้ามาสิ ไหนวะ อยู่ตัวเดียวก็ยังจะซ่าโอ้โหล้มล้มล้ม มันวิ่งมาจากไหนกันวะพยายามมองไม่เห็นเนี่ย ไหนอะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว ตายแล้ว RPG